เรมานะอาคัจฉยะอาคัจฉหิธัมมังสระหิโสมเรสระเอหิมาเรมานะอาคัจฉยะอาคัจฉหิสังฆังสระหิโสมเรสระเอหิมาเรมานะอาคัจฉยะอาคัจฉหิตะขะทะขมะจะทะทะชยะตะขะทะทนะตะขะทะทนะปะขะพะขมะยะระระวะสัพพะละอังทรงอักทรงอาทรงอิงทรงอีทรงอุทรงอูทรงเอทรงโอทรงเอาทรงอังทรงอะทรงอักขระทั้งสี่สิบเอ็ดตัวทรงด้วยนะโมพุทธายะโอกาเสติทาหิติทาหิปัจจุจีกุติวนะนิเนนุอิติปิโสภควายาตรายามดีพระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสพระศุกร์พระเสาร์พระราหูพระเกตุเรืองศรีสวัสดีลาภูนะโม พุทธายะ